สวัสดีครับ เคล็ดลับก้นครัวกลับพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะอาร์มก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนกัน ซึ่งช่วงหน้าร้อนนะครับของหวานที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะครับ ซึ่งข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเวลาเรารับประทานให้อร่อยเนี่ยก็ต้องมีน้ำกะทิอร่อยๆนะครับราดบนข้าวเหนียวจะได้ทานแบบมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้อาร์มก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำน้ำกะทิให้ข้นกำลังดีนะครับเพื่อที่จะมาทานคู่กับข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้เลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามอาร์มไปดูกันเลยครับ สำหรับวิธีการทำน้ำกะทินะครับเพื่อที่จะไปราดบนข้าวเหนียวมูนนะครับให้อร่อยเลยนะฮะกะทิของเราก็จะต้องมีความข้นที่กำลังดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญรสชาติก็ต้องออกเค็มปะแล่มปะแล่มนิดนึงนะครับเพื่อไปตัดรสหวานจากตัวข้าวเหนียวมูนนั่นเองนะฮะทำง่ายๆเลยขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวหม้อนะครับแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปซึ่งลักษณะของน้ำกะทิแบบนี้นะครับเราก็จะต้อง ทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยข้นขึ้นนะครับโดยเรามีตัวช่วยนั่นก็คือ แป้งข้าวเจ้านั่นเองนะครับซึ่งแป้งข้าวเจ้านะครับก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตัวแป้งข้าวเจ้าลงไปประมาณสองช้อนชาต่อน้ำกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆหาแป้งข้าวเจ้าไม่ได้นะครับก็สามารถใช้เป็นพวกแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปได้นะครับ จังหวะนี้นะครับอาร์มจะยังไม่เปิดไฟนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟปุ๊บเนี่ยแป้งโดนความร้อนนะฮะเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนละลายยากนะครับ และที่สำคัญนะครับน้ำกะทิเราก็จะมีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่มนิดนึงเราจะใส่เกลือลงไปนะครับสักสองหยิบมือ อ่าเท่านี้พอนะครับ แล้วก็คนก่อน คนให้ตัวแป้งนะครับกับน้ำกะทิเข้ากันก่อน เอาละครับตอนนี้แป้งก็ละลายไปกับตัวน้ำกะทิแล้วนะครับอาร์มก็จะเปิดไฟ ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับไฟกลางค่อนข้างอ่อน อ่า โอเคแล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ รอให้น้ำกะทิเนี่ยเริ่มร้อนพอน้ำกะทิเริ่มร้อนปุ๊บเดี๋ยวเราจะใส่ใบเตยลงไปนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำกะทิของเรานะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็กดใบเตยลงไปนะฮะให้จมลงไปกับน้ำกะทิจากนั้นนะครับเราก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวน้ำกะทิของเรานะครับมีความข้นมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคถ้าข้นได้ที่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับตัวน้ำกะทิของเราก็ข้นได้ที่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสเขาโอ้ติดใบเตย นี่ เขาจะข้นประมาณนี้นะครับแสดงว่าได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะฮะ โอเคพอปิดไฟแล้วนะครับถ้าเพื่อนรีบใช้ให้เพื่อนเนี่ยเอาหม้อนะครับไปแช่ในชามน้ำแข็งหรือว่าจะเปลี่ยนภาชนะแล้วก็พักให้เย็นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับวิธีการของเพื่อนๆเลยว่าสะดวกแบบไหนนะฮะพอเย็นได้ที่แล้วจากนั้นก็จัดเสิร์ฟคู่กับตัวข้าวเหนียวมะม่วงได้เลยนะครับและนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่จะทำให้น้ำกะทิของเราเนี่ยมีความข้นน่ารับประทานนะครับถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะติดตามเคล็ดลับก้นครัวอีกนะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่รายการของเรานะครับรายการเคล็ดลับก้นครัวที่ food travel dot ที วี นะครับวันนี้อาร์มต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ